ดึงออกอย่างนี้เอ๊ะดึงออกเลย นี่ ใส่เข้าไป เอาปิดเหมือนเดิม
ไม่อยากเข้าไปเลย
อ้าวใครเนี่ย จ๊ะ
ไม่
จ๋าตลก
แก
จ๋า ใส่แว่นตาอยู่
เอา
นี่ตื่นแล้ว
เอา
ตื่นขึ้นมาบ่มีขี้หูขี้ตาเลยพี่น้อง เด็กน้อยสองคนนี่ ตื่นขึ้นมา ไม่มีขี้หูขี้ตาเลย ใส่ปิ้ง เพชรเพิ่งตื่น
พอพี่โชมา
ฮะ
พี่โช
เอ้าพี่โชมาเหรอ ฮะ
พี่โชมาเลย
เลี้ยวมา <laughs> เอาเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมาค่ะ เลี้ยวกลับมาค่ะ อย่าเลี้ยวไปทางโน้นเลี้ยวทางโน้น อ่าเลี้ยวเลี้ยวอ่าเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับลูกเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับก่อน เลี้ยวอย่างนี้ไง
ไม่ค่อย
เลี้ยวอย่างนี้เลี้ยวอย่างนี้เลี้ยว
ไหม
อ่า อ่ะขึ้นไป อ่าไป ไปเลยลูกไปเลยจวดจวดเลย จวดเลย ไหวไหม
จะมูเต็มมือ
ไปเลยนู่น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  ล้างมือก่อนเลย
ตัวแดง
ฮะ แดงกัดบ่ มามามา เอออ่ะยายใส่ น้องเพชรห้ามเอาเอาดินมาใส่อ่ายเด้อ ไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะไป อุ๊บโอ้ย สายยาง ล้างมือล้างมือ ล้างมือล้างมือ สวย กว่านี้ไม่มี อย่านะ ไม่เอาน้องเพชรมานี่ เยี่ยว ล้างมือให้แล้วจะไปไหนแล้วไม่ให้เล่น ไม่ได้เลยมานี่อุ้ยตาน้อย น้อยมา น้อยมาเข้ามาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้น้อยมาน้อยมาน้อย <laughs> ล้างมือแล้วไงไม่ให้ไปเล่นนะ นั่นเฮ้ยไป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 วิ่งวิ่งวิ่งไปขี่กับยายนางยายนางยายนางมาเร็วเร็วเร็ววิ่งไปวิ่งไป จอดจอด stop stop ไปไปเลยไปขี่ไปไปขี่เร็ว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  ไปเลยไปเลย ไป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  ไปไปโน่นหายายนางโน่น พร้อมไหมคะ มาเลย เราไปธุระอยู่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปเลยอ้าวดับทำไม
ตอนบ่ได้ปะ
ฮะ
รถน้ำมันตอนบ่ได้
เอาทำไมเป็นอย่างนั้น เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เอาขึ้นเปลี่ยน จ้า ไปค่ะหนูจะไปนา หนูจะไปสับหน่อไม้ แม่แอนมาอยู่ไหนมันเข้าไม่ได้ค่ะ หาให้ยายขี่ด้วยไหม อะไรลูกโอ้ยางมัดผมตัวนั้น จิ๊บผมแล้วน่ะ แม่แอนมาอยู่ไหนมันเข้ากล้องไม่ได้ เติมน้ำมันมายัง ตาเล่มาแล้ว ตาเล่มาก่อนให้ตาเล่มาก่อน บ้านคุณยายน่าอยู่ค่ะน่าอยู่ค่ะมีต้นมะขามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ว้าวตาเล่ไปธุระมาแล้ว ว้าวสนุกไหม สนุกว้ายมันหลานผู้ใดนอนนี่นอเฮ้ยหน้าตาคือเป็นตาสั่งซะเนาะ ตาเย่
ตาผลไปแล้วนะ
เอาเนี่ยนะรองเท้าลงมาสิ รองเท้าจะใส่ไม่ใช่เหรอ
แล้วนะตาผลบอกตามไปนะ บอกตาเล่ตาม
สวยกว่านี้ไม่มี อีกแล้ว
นะ
ไป
ตาผลไปแล้วค่ะ อาบุญไปแล้วค่ะ เออเต้นอยู่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จะไปเต้นไหม แค่แจกมามาไหมสอนใจแหลม
ทำไมมันไม่ถึงสิบสักทีหนึ่งมีเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เก้าดี
จ๋า
ไปเต้นไหม
นั่งค่ะ
ไปเต้นรำวงไหม
เอาคนละข้างเลยบอ อ๋อ
ถามยายแตน เต้นวงไหม เต้นวงไหมน้องเมสเต้นวงไหม
เต้นค่ะ ไปอีกนู่นไปนู่นไปแล้วก็กลับมา
จับน้องเจนจับเลย เจนจับรถเลย
เดี๋ยวยายใส่กางเกงก่อนนะยายยายอยู่นั่นเก้อพาหลานขี่ก่อนเดี๋ยวยายไป เอาก็นั่นไงมองเห็นอยู่ในรถเมื่อกี้เนี่ย นั่นน่ะไงแม่ยังบอกเอาลงเอาลงอยู่ จ้า โอ้ยเหยียบซะนะโอ้ยเหยียบอีหลีเป๊ะบะนึง เหยียบเท่าไหร่ห้างเหยียบแม่นให้แม่นขาด แปรแลบแซบเลย เงือดไหล อืม เร็วเร็วเร็วไปไปรีบไปเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ อันไม่อันอันสองอันนี้เอามาเฮ็ดกับว่าเก็บคือกลืนคือเก่าเนาะ ใครมาทำความสะอาดเนี่ย เออ มันอยู่ที่ทำไมไม่เก็บไว้ที่เดิม
เอาน้ำมากินด้วยนะ
เนี่ย
น้ำมากินด้วย
ใครเอามาเนี่ย แล้วทำไมไม่เก็บ เอาไปเก็บเลย
มาเลยค่ะ
เนี่ย
อ่า
<laughs> สาวผู้สาวผู้สาวบ้านใด
เอาบ้านอะไร เอาบ้านแม่เตย
อย่าไปอย่าไป
อยากไปไหนลูกเดี๋ยวยายพาไปนาแป๊บนึงนะเดี๋ยวยายไปใส่ผ้าก่อนนะ จ้า จ้า เอาตาให้เอาน้ำไปด้วยเหรอ
เอาจากข้างนอก
ยายขี่แป๊บนึงเดี๋ยว ค่อยใส่ผ้าก่อนแล้วค่อยออกมา พาขี่นี่แหละ
เอาไป
ตาขี่นี่แหละอ๋ออาหารมันแล้วแหละให้กินเลยแดงอ่ะ จ้ะ ค่ะยายนางขี่เหอะขี่กลับไปกลับมาเนี่ยไม่ต้องจอด อ๋อก็ก็ขี่ไปเลย ซื้อซื้อ เมียข่อยก็ได้ ยายบีเห็นในนั่นไหม เห็นยาฉีดยุงไหมยาย เห็นยาฉีดยุงไหม โอ้ เอาอันเอาตอนที่ไม่อยู่นี่ให้ฉีดยุงหน่อย ยุงป่ามันกำลังจะออก โอเคค่ะ พี่น้อง วันนี้แม่หนูเจอน้อง ที่สนามบินเกาหลี ใครไปเกาหลีหรอ ผิดคนค่ะน้องขึ้นเวทีเพิ่งลงเมื่อกี้นี่ค่ะ น้องอยู่เวทีอ่าลูกรักไทยอะค่ะลูกทุ่งรักไทย